ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Lancaster The Series อีกหนึ่งครั้งครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการก่อตั้งสโมสร ที่เรียกได้ว่าใครยังไม่รู้ประวัติเนี่ยสามารถกลับไปดูใน part แรกได้ครับ ใน part นี้เนี่ยเราก็จะมาเสริมตัวนักเตะเพิ่มเติมกันต่อครับ ต่อจากกองหลังอย่างวินรี่คามาร่าที่เราเซ็นเข้ามาโดยการยืม 1 ปีแล้วมีออปชั่นซื้อขาดครับ บวกกับแบ็คขวาเด็กดาวรุ่งวัย 17 อย่างแซมเคอร์ติสนะครับผมเป็นเด็กดาวรุ่งที่เราก็ยืมมาเหมือนกัน และมีออปชั่นซื้อขาดนะครับแน่นอนว่าในการแข่งขันอุ่นเครื่องเนี่ยเราฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่าใน part นี้เนี่ยเราจะเปิดฤดูกาลและเกมแรกเราเจอน็อตเคาน์ตี้และเราต้องเสริมนักเตะต่อไปครับเพื่อที่จะสร้างทีมทีมนี้ให้แข็งแกร่งขึ้นใน Lancaster The Series เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก 10%แถมได้แต้มแบบคูณ 2นำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม ล่าสุดครับลีออนคิงเขาปฏิเสธเราครับที่จะมาร่วมทีมด้วยการยืมตัวนะครับ แน่นอนแหละเขาอยู่ระดับกลาสโกเรนเจอร์การย้ายมาอยู่แลนแคสเตอร์ในลีกทูก็อาจจะดูแบบไม่สมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ ซึ่งเราก็เข้าใจได้นะ ปัญหาของเราก็จะเกิดอย่างนี้บ่อยๆ อีกยาวต่อไปครับ แต่ว่าเราต้องหาวิธีแก้และก็หานักเตะเข้ามาให้ได้ทุกคน มิดฟิลด์อีกหนึ่งรายครับวัย 16 ปีอย่างเลนนอนมิลเลอร์เนี่ย เอาจริงๆ ผมค่อนข้างชื่นชอบน้องมาตั้งแต่ ซีรีส์อื่นๆแล้วนะ แต่ว่าเราใช้น้องไม่ได้สุดเท่าไหร่ครับ ปั้นได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยเราจะลองใช้น้องแล้วก็พยายามจะปั้นให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปขอดูก่อนนะว่าจะยอมปล่อยขายให้เราหรือเปล่าสำหรับต้นสังกัดอย่างมอเตอร์เวลแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะใช้สูตรเดิมครับ ขอยืมก่อนแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาด จะได้หรือเปล่าต้องไปลุ้นฮะ ลองขอยื่นยืมและซื้อขาดครับฝั่งของมาเชอร์เวลจะยอมหรือเปล่าครับทุกคน โอ้ฝั่งต้นสังกัดของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ยอมขายนะ คืออยากจะปล่อยเป็นการยืมตัวอย่างเดียว และก็ในส่วนของค่าเหนื่อยโอ้ถือว่าน้องมีค่าเหนื่อยที่ต่ำมากๆ ซึ่ง ผมว่าโอเคนะ 80-20 ได้เพราะว่าค่าเหนื่อยค่อนข้างต่ำจัดๆเลยฮะเรียบร้อยครับ ก็เป็นสัญญา 1 ปีนะ สำหรับเลนนอนมิลเลอร์ก็หวังว่าน้องน่าจะเข้ามาช่วยทีมเรานะครับผมในซีซั่นนี้นะครับลุคโอนิลครับเป็นกองหลังอีกหนึ่งรายจากซันเดอร์แลนด์นะที่เราอยากจะได้ครับเพราะว่าความโดดเด่นของลุคโอนิลเนี่ยคือในเรื่องของความเร็วนะ ข้อเสียของโอนิวมีอย่างเดียวทุกคนเป็นกองหลังที่รูปร่างค่อนข้างเล็กนะไม่ได้สูงใหญ่แต่ว่าแลกมาด้วยเรื่องของ balance ที่ดีครับมีความดุดันและก็มีความเร็วความอึดถือว่าดีมากคือโอนิวเนี่ยก็อย่างที่บอกอะได้อย่างเสียอย่างครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการแผงหลังที่เท่าทันเกมนะแล้วก็ในส่วนโอนิวเนี่ยผมมองได้ว่าเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กหรืออาจจะเป็น3เซนเตอร์ก็สามารถเล่นได้นะครับ เอาละครับผมก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยสู่ขอลุคโอนิวครับเข้าสู่ทีมครับด้วยวัย 28 ปีและสัญญาเหลือ 11 เดือนเดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะสามารถเจรจากับเขาได้ราคาเท่าไหร่ครับสำหรับซันเดอร์แลนด์เราจะยื่นไปก่อนที่ 800,000 ครับบวกกับ sell on clause ที่ 10% นะ ด้วยความที่ลุคออนิวเนี่ยเหลือสัญญาน้อยกว่า 12 เดือนครับทุกคนเราก็อาจจะต้องขอกดในส่วนของค่าตัวเล็กน้อยครับโอ้ซันเดอร์แลนด์ขอเพิ่มอีก 40,000 ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้แพงนะถ้าดูจากราคาประเมินที่ผมเคยเช็คมาลุคออนิวเนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ 1 ล้านนะ เราได้ที่ 840,000 ผมว่าโป๊ะเชะเลยครับเรียบร้อย ก็ถือว่าเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะปิดดีลด้วยค่าเหนื่อยเท่าไหร่ครับ ก็หวังว่าน่าจะไม่สูงนะเพราะว่านักเตะก็ไม่ได้เป็นนักเตะสตาร์ดังนะ เอาละครับผมว่ากันต่อในเรื่องของการเซ็นสัญญาครับมาพูดคุยค่าเหนื่อยกันต่อครับ จากซันเดอร์แลนด์สู่ LANCASTER CITY ครับนักเตะอยู่ในช่วงอายุที่อยู่ในจุดที่ค่อนข้าง peak เลยนะ28 ปีครับ ในส่วนของค่าเหนื่อยค่อนข้างแรงนะ 8,800 ปอนด์โอ้โห อันนี้ค่อนข้างที่จะ เยอะเอาเรื่องเหมือนกันแต่เราอาจจะต้องขอเจรจาต่อรองนิดนึงครับ 8,000 มันก็เยอะสำหรับทีมอย่างแลนคาสเตอร์เหมือนกันนะ ในส่วนค่าเหนื่อยเราขอต่อรองลงมาเหลือ 8,000 แล้วกันบวกกับโบนัสทรายที่ 150,000 ครับก็ยังดูจ่ายน้อยกว่าที่เขาเรียกมาในรอบแรกนะ ก็ต้องมาดูครับว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าคือตอนนี้เราต้องการแกนหลักแดนหลังมากครับก็หวังให้เขาโอเคนะ เรียบร้อยโอเค ปิดดีลเรียบร้อยกับลุคโอนิวจากซันเดอร์แลนด์ครับประการหลังรายนี้บอกเลยว่าถึงแม้จะไม่สูงใหญ่แต่ว่าความแข็งแกร่งมาเต็มแน่นอนนะ อย่างที่บอกครับเพราะเป็นเซนเตอร์ที่ไม่ได้มีความสูงใหญ่เป็นพิเศษนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะจับเขาเล่นอย่างไรและจะมีผลต่อการเล่นเกมรับในลูกอากาศมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้เนี่ยผมว่าเขาไม่เล่นมาถึงอายุ 28 แน่นอนนะ และ status ของลุคโอนิวครับตอนนี้อยู่ที่ 69 เรตติ้งนะครับแน่นอนว่าลุคโอนิวเนี่ยเป็นนักเตะที่มี physical ที่ดีมากครับทุกคนดูฮะ <laughs> คือดีมากๆนะฮะดีมากๆเลยแหละมีการกระโดดที่สูงครับแล้วก็ stamina ค่อนข้างที่จะ สุดยอดครับฟิตปังทุกเกมแน่นอนในเรื่องของการเข้าปะทะผมว่าก็อยู่ในระดับที่ ลีกวันลีกทูแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเล่นสบายนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นแกนช่วยหลักในส่วนของเกมรับให้เราได้ในฤดูกาลนี้นะเอาละครับผมลุยดิวกันต่อครับกับตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ ทางด้านของอาเดรียนนิลสันเปเรราครับแบ็กซ้ายจากฟากฝั่งของกรัดบักนะ นักเตะรายนี้เนี่ยน่าจะมีค่าตัวราวๆสัก 1M ขึ้นไปทุกคนอาจจะไม่ได้แบบแพงมากแต่ก็ไม่ได้ถูกเหมือนนักเตะที่เราเซ็นมาก่อนหน้านี้ครับ เราจะยื่นไปก่อนที่ 970,000 ปอนด์ครับบวก sell on clause ที่ 15% นะ เดี๋ยวมาดูครับว่าท่าทีของกรัดปักเขาจะว่าอย่างไรครับ โอ้กรัดปักขอแลกลุคโอดิ what the fuck <laughs> เอาละครับผมล่าสุดกรัดปักเรียกมาแล้วครับที่ 1,250,000 ปอนด์ครับ เอาล่ะเขาเปิดไตออกมาแล้วครับว่าต้องการที่ราคาเท่าไหร่ซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็จะต่อราคาได้ง่ายขึ้นครับเราจะลองยื่นอีกหนึ่งครั้งครับที่ 1,100,000 ปอนด์ครับทุกคน มาดูซิว่ากรัดบักจะว่าอย่างไรกับดีลนี้ครับ เรียบร้อยโอเค ก็ถือว่าเป็นนักเตะหลักล้านนะครับคนแรกเลยก็ว่าได้ครับขออภัยครับทุกคนสโมสรที่เราไปยื่นเนี่ยไม่ใช่กรัดบักนะเป็นทางด้านของโรเซนบอก BK แม่งเอ้ยโลโก้เหมือนกลัดปักไอเราก็นึกว่ากลัดบักหนึ่งอย่างเลยที่ผมชอบทางด้านของแอเดียนเนลสันเปเรราเนี่ยคือในเรื่องของเขาเนี่ยมี work rate ที่ดีครับ high high นะแล้วก็เป็นแบ็คที่ไม่ได้ตัว เตี้ยครับทุกคน6ฟุต1ก็ถือว่าลูกกาอากาศเล่นได้ครับทุกคนและก็ความแข็งแกร่งในเรื่องของความเร็ว balance ดีครับแล้วก็ speed ต้นดีมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่า1,100,000 คุ้มนะ อะไรครับผมหลังจากที่เราได้ในส่วนของกองกลางเข้ามาครับกองหลังแบ็คขวา แบ็คซ้ายก็ไปอีกหนึ่งครับที่เราต้องการตัวมากๆนะตอนนี้ครับคือตอนนี้เราต้องการแบ็คขวาแบ็คซ้ายที่ไว้ใจได้นะซึ่งเปเรร่าน่าจะเข้ามาตอบโจทย์นะตรงนี้ส่วนแบ็คซ้ายตัวเก่าที่เรามีอยู่คือวาเดรี่ครับพี่แกเป็นแบ็คซ้ายที่ค่อนข้างที่จะมี speed ความเร็วต่ำมากๆก็ต้องมาดูครับว่าจะปรับตัวมากน้อยแค่ไหนในการย้ายเข้ามาเล่นในสู่ลีกอังกฤษครับทุกคนมาดู status ของเปร่ากันหน่อยครับ67เรตติ้งครับนี่ฮะคือความโดดเด่นของเปร่าคือมีทั้งความฟิตและความเร็วครับทุกคนนอกเหนือจากนั้นเนี่ย balance ค่อนข้างดีเป็นแบ็คที่ถือว่า speed ต้นใช้ได้ครับทุกคนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือในเรื่องของการ crossing ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะเพราะว่ามีเรตติ้งถึง66ค่อนข้างดีเลยแหละถ้าเทียบกับนักเตะในลีก2ลีก1แล้วก็แชมเปี้ยนชิพนะฮะ control บอลก็โอเคนะครับผมเลยมองว่าเรายอมจ่าย1ล้านเพื่อแลกมานอกเหนือจากเล่นเป็นแบ็กซ้ายแล้วเนี่ยยังขยับขึ้นไปเป็นวิงแบ็กซ้ายได้ด้วยถือว่ามี option ในการเล่นค่อนข้างหลากหลายตัวนี้น่าสนใจครับเราก็เลยเซ็นเข้ามาเลยครับ และก็ล่าสุดครับอีกหนึ่งรายครับก็เดินทางเข้ามาสู่ทีมเราคือเลนนอนมิลเลอร์ครับกองกลางดาวรุ่งวัย16ที่เราขอยื่นยืมนะครับจากมอเตอร์เวล ซึ่งแน่นอนครับเขายอมปล่อยตัวให้กับเราและนักเตะก็ถือว่ามีใจที่จะอยากมาเล่นกับทีมเราครับ1ปี ก็ต้องมาดูครับว่าจะจัดทัพลงอย่างไรครับเมื่อได้นักเตะเข้ามา หลายตำแหน่งแล้วตอนนี้ขาดแต่เพียงแค่ตัวรุก นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองหน้าและก็ปีกบางตำแหน่งเท่านั้นนะ ล่าสุดครับเราจ้างโค้ชเข้ามาเป็น4คนนะแน่นอนว่าจะเป็นกองหน้า1กลาง1แล้วก็หลัง2คือเราเน้นเกมรับไว้ก่อนให้ดูแน่นก่อนแล้วในส่วนของโค้ชด้านอื่นๆค่อยๆเติมขึ้นมาทีเล็กทีละน้อยแล้วกัน ในเกมแรกครับกับการเปิดตัวกับ Notts County ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายครับทุกคนเราจะต้องใช้ผู้เล่นที่เรามี กับนักเตะที่เพิ่งได้ซ้อมด้วยกันครับมาลงในเกมแรกกับ Notts County เดี๋ยวไป press conference ก่อนแล้วก็ว่ากันนะ เอาละครับผม Notts County มาระบบคล้ายๆเราครับหลัง3เช่นเดียวกันซึ่งเขาเล่นที่บ้านนะความได้เปรียบจะอยู่ที่เขาค่อนข้างเยอะครับ เอาละครับผมเกมแรกอย่างเป็นทางการครับของ Notts County และก็ Lancaster City ครับจะได้เจอกันในศึกฟุตบอลลีก2ครับ วันนี้ทีมน้องใหม่ครับจะโดนต้อนรับอย่างดีเยี่ยมหรือเปล่าต้องรอลุ้นครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มที่ Notts County ครับ เกมแรกอย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นได้ดีแค่ไหนครับ กับนักเตะใหม่ที่ยังซ้อมกันน้อยมากๆครับทางด้านของแลงแคสเตอร์ ฝากมาสวยครับที่แลงสตาฟหักช่องนี้มาแล้วสุดท้ายแม็กคอยยังมาตันได้อยู่และเป ร่าพาสวนครับ เปร่าฝากเข้าด้านในมา มิลเลอร์แล้วซ้ายเติมมาแล้วเปร่า speed มาแล้วความเร็วใช้ได้เงยหน้ามองด้านในเปร่าหยอดเข้ามาแล้วมองลงพื้นโอ้เซฟได้ เปิดแม่นซะด้วยครับแต่ว่ามงยังไม่ชิดมุมเท่าไหร่แล้วคืนผู้รักษาประตูอย่างนี้แหมเล่นยากครับสาดโด่งขึ้นมาวิลลี่คาบาร่ามงได้มาที่เจมิสันฝากเข้าด้านในพิงมาก่อนครับเซเตอร์แล้วโอ้โหโดนเข้าหนักก็ เอาเป็นตั้งเตะดีกว่า ดึงจังหวะแม็กคอยแล้วจังหวะเดียวมาสวยครับไลลี่ม้วนมาแล้วเห็นเติมของเปเรร่าหลุดขึ้นมาแล้วเปเรร่าเห็นด้านในรออยู่ฝากมาจังหวะนี้เรียบร้อยไปโอ้โห เหลือจะเชื่อครับ เตะมุมครับของแลนแคสเตอร์เปิดเข้าไปเสาแรกโฉบมาแล้วโอนิวเรียบร้อยครับโอ้โห แม่ใครบอกว่าตัวเล็กครับเล่นลูกอากาศได้ดีกว่าคนสูงบางคนด้วยซ้ำ แล้วมงประตูแรกให้กับแลนแคสเตอร์ไปแล้วครับสวยงาม ดูครับเปิดมาแม่นๆแล้วโอนิวขึ้นเทคคนเดียวครับโอ้โหสวยเลย เป็นประตูแรกเลยครับผมเริ่มต้นจากเซนเตอร์แบ็กของเรานี่แหละ เอาละครับขึ้นนำก่อนเลยครับผู้มาเยือนอย่างแลงแคสเตอร์ คือแลงแคสเตอร์ขยันเลยครับตัววิ่งตัวบีบนี่คืออยู่ตลอดเวลาแล้วดูครับสเลเตอร์ไปแย่งมาเคอร์ติสตั้งกันใหม่ ยังหาทางเจาะไม่ได้ครับข้ามไปข้ามมาอยู่ครับแลงแคสเตอร์ โอนิว จังหวะเดียวมาสวยครับจังหวะนี้มิลเลอร์พลิกมาแล้วฝากมาช่องนี้เจมิสันเล่นกับมิลเลอร์แล้วมิลเลอร์กดขวาเองติดหลังโอ้โห แม่เขาไม่ได้ตั้งใจบล็อกด้วยซ้ำแต่ว่าหลังมันยังไม่ขวางอยู่ แล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้อันตรายมากๆอันตรายมากๆจังหวะนี้บังอยู่แล้วหลุดเข้ามาได้ยิงไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับโอ้โห แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับ แม่ถือว่าเป็นครึ่งแรกที่ก็สู้กันได้สนุกสนานแต่ว่า ทางแลนคาสเตอร์ดูจะเฉียบมากกว่าได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากลุคโอนิล และครึ่งหลังครับมีเปลี่ยนหนึ่งครับเป็นกองหน้าอย่างสจวตครับ ในอุ่นเครื่องเนี่ยเล่นได้ดีนะฮะ แลงสตาฟครับหักข้อมาไม่ดีครับโอนิลตัดมาได้แล้วเกมรับดีขึ้นเยอะพอมีโอนิลแล้วขวาเติมมาแล้วเกิร์ติสด้านในมีหลายคนเปิดแม่นๆปาดต่อมาแล้วจังหวะนี้ยิงกองเรียบร้อยโอ้โห แม่ซื้อเลยครับด้านในมีอยู่4คนก็คือสาดเข้าไปแล้วก็ช่วยกันได้ดีครับสุดท้ายเป็นสจวตตัวสำรองลงมาในครึ่งหลังและดูทรง แม่ใช้ได้ครับเป็นตัวยิงจริงๆครับลงมาแล้วก็ยิงอีกแล้ว แม่ลูกนี้หยอดเข้ามาแล้วต้องชมครับสเลเตอร์พี่แกไปพิงแล้วก็เก็บบอลได้ส่วนสจวตครับบอลตกปุ๊บ half volley ปั๊บสวยงามมากๆครับลูกนี้เป็น 2-0 ของแลนคาสเตอร์เลย ก็ใช้ลูกสวนให้เป็นประโยชน์นะครับทุกคนหลุดเข้ามาด้านในมาจังหวะนี้เสียบเลยครับของไบลี่แต่ว่าบอลมันยังเข้าทางของไบลี่กวาดอีกทีโอ้โหลงมาพันดูจะจัดแล้วดันขึ้นมาเองฝ่าเข้าด้านในมาเป็นทีสวนกลับจังหวะนี้สจวตวิ่งใส่ลายนี้แล้วสุดยอดสจวตหลุดขึ้นมาแล้วสจวตยิงเรียบร้อยเป็น 3-0 ไปเลย โอ้โหเติมกลางแน่นๆและรอสวนกลับใช้กองหน้า2คนที่มีความเร็วครับ โอแลนแคสเตอร์วันนี้มาลูบคมน็อตเคาน์ตี้เลยแล้วดูครับโอ้ไปดีใจต่อหน้าทีมน็อตเคาน์ตี้โอ้สุดเหมือนกันนะมึงสจวต ลูกนี้สจวตใช้ความเร็วแบบ ความเร็วของเขาเลยครับฉีกกองหลังเพราะว่า แม่ลูกนี้ตัดหน้าดื้อๆเลยครับแล้วก็จบสกอร์อย่างสวยมีลุ้นแฮตทริกเลยครับในครึ่งหลัง และเปลี่ยนอีก2ครับคามอร่านี่หมดแรงเลยครับส่วนสเรเตอร์ก็เช่นเดียวกันครับส่งดิกสันลงมาครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเก็บบอลแดนบนได้ครับดิกสันลงมาแทนคามอร่าครับฝากมาสวยที่ดัน ดันกระชากหนีมาสวยและดันจังหวะนี้เดินหน้าช่องนี้มาสวยที่ดิกสันจับได้ดิกสันเปิดมาตรงกลางให้โอ้ยสจวตแฮตทริกเลยครับลูกนี้ต้องชมดิกสันคือพี่แกจะยิงเองก็ได้ครับแต่ว่าโอ้นี่คือใส่พานได้เลยแล้วสจวต เป็นฮีโร่เลยครับเกมนี้เหลือจะเชื่อครับลงมาครึ่งหลังแล้วยิงไป3ลูกเลย ดูครับจังหวะนี้ดิกสันคือแรงยังเยอะครับเพราะว่าลงมาใหม่แล้ว ใส่พานให้กับสจวตแบบสบายเลยฮะ คือกองหลังของน็อตเคาน์ตี้เขาก็ยมเหมือนกันนะเอาพูดตรงๆครับเพราะว่าเขาโดนเกม ลากเลื้อยของเราทั้งเกมนะแรงก็หมดนะ ฝากขวามา ขวาสุดครับ โดนประกบเล็กน้อยแล้วเคอร์ติสวนหนีมาเคอร์ติสเอาเรื่องแล้วฝากตามขนาดเส้นมาด้านในรออยู่ดิกสันเปิดมาแล้วสจวตยิงบอลตกโอ้โหเกือบเป็น4ประตูของสจวตการเข้าทำแบบฉาบฉวยของแลงแคสเตอร์แล้วเขาต้องเปลี่ยนแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเปิดของมิลเลอร์จังหวะนี้หยอดไปเสาสองมงเช็ดออกมาแล้วปั๊มได้จังหวะนี้เก็บได้แล้วยิงสวนโอ้บอลออกหลังจบเลย เรียบร้อยกับแลงแคสเตอร์บุกมาถล่มนอร์ทเคาน์ตี้ 4-0 แบบพูนสวัสดิ์ครับแล้วเป็น แฮตทริกของสจวตครับที่โอ้โห ลงมาในครึ่งหลังนี่เฉิดฉายเหลือเกิน ก็ต้องชมด้วยครับว่าวันนี้แรงเราดูจะมีความฟิตที่ดีกว่าครับนักเตะดูใจสู้แล้วก็บีบ press จน เนี่ยครับโอกาสยิงเรา 11 ครั้งส่วนฝากฝั่งของนอร์ทเคาน์ตี้ 2 ครั้งเท่านั้นเองครับ นักเตะที่ performance สูงมากๆในเกมนี้เนี่ยผมตัดสจวตไปเลยเพราะว่ามันเล่นดีอยู่แล้ว ส่วนลุคโอนิลเนี่ยคือแบบโอ้โหผมต้องยอมรับเลยนะการเซ็นลุคโอนิลเข้ามา ด้วยค่าตัวที่เราจ่ายไปผมว่าโคตรคุ้มนะครับคุ้มมากๆและเกมรับทั้งลูกกาอากาศและลูกภาคพื้นคือเขาช่วยเก็บกวาดได้หมดนะ ผมบอกเลยว่านี่คุ้มมากๆครับสำหรับโอนิลในเกมแรกครับเอาละครับผมถ้าพูดถึงตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งที่เราควรจะต้องเสริมเข้ามาก็คือในเรื่องของ กองกลางเชิงรุกครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยกองกลางเชิงรุกมีเจมิสันแค่คนเดียวและเขาไม่ได้เป็นกลางรุกโดยธรรมชาติด้วยนะคือเราต้องหากลางรุกเข้ามาเติมเต็มแน่นอนเลยครับแต่ว่า เราก็อาจจะเป็นสไตล์ที่นำเข้ามาเพื่อ rotation ช่วยกันนะไม่ได้เป็นแบบนักเตะที่มายึดตัวจริงคล้ายๆกับเปเรราที่เราต้องทุ่มเงินเป็นล้านนะเพื่อมาลงทางซ้ายเลยแบบถาวรแต่ว่าในส่วนของรายกลางรุกเนี่ยมันไม่ได้วิกฤตขนาดนั้นนะผมมองว่าเจมิสันก็ยังพอเล่นได้ในระยะยาวครับเราก็อาจจะหาตัวเข้ามา rotation เพื่อมาช่วยในส่วนเจมิสันตำแหน่งนี้นะครับอะไรครับผมก็ไปว่ากันต่อในส่วนของกลางเชิงรุกครับอย่างแม็กเบอร์เจส เป็นกลางรุกจากซิดนีย์นะคือเรานำเข้าจากต่างลีกต่างทวีปเข้ามาเลยครับเราจะยื่นไปก่อนที่ 600,000 ครับทุกคนบวกกับ sell on clause ที่ 10% ก็อยากจะได้เบอร์เจสเข้ามาครับถือว่าเป็นกองกลางที่มี ความอึดนะครับผมและก็สามารถที่จะบีบ press แดนบนได้นะฮะ ลองยื่นไปก่อนครับว่าซิดนีย์เขาจะตอบรับอย่างไรอะไรครับซิดนีย์ขอแลกเป็นเอียนเจมิสันครับโอ้โห และคือเราต้องการเติม squad depth ในเรื่องของเกมรุกมันก็จะเอาเกมรุกเราไปแลกเหลือแต่เชื่อนะซิดนีย์ งั้นเราขอลดเหลือประมาณสัก 800,000 แล้วกัน ก็น่าจะเป็นดีลสุดท้ายที่น่าจะปิดได้นะ เรียบร้อยครับทุกคนก็จบลงตัวที่ 800,000 ครับก็ คิดว่าสมน้ำสมเนื้อครับทุกคนสำหรับกองกลางรายนี้วัย 28 ปีอะไรครับผมเติมเข้ามาอีกหนึ่งครับสำหรับกลางเชิงรุก สามารถเล่นเป็น CM ตรงกลางได้ด้วยนะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับในด้านของเบอร์เจสเป็นนักเตะที่มีความฟิตค่อนข้างสูงครับและก็รวมถึงความเร็วใช้ได้ครับ แน่นอนว่าเราต้องการให้เขามาเป็นแกนหลักในเรื่องของการบีบ press แดนบนด้วย เรียบร้อยครับ ปิดดีลจนได้ครับจากซิดนีย์ FC ที่ 800,000 ปอนด์ นี่ครับในรายของเบอร์เจสนะครับเรตติ้งที่ 66 นะครับในเรื่องของ skill ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่มี physical ที่ดีครับความฟิตถือว่าใช้ได้และโอเคในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยผมมองว่าเขา control บอลได้ดีนะและก็มี skill การเลี้ยงลากลุยที่ใช้ได้สิ่งที่ผมชอบมากๆคือมี skill play style ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็น first touch นะครับการจ่ายบอลที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของฝั่งแม็กซ์เบอร์เจสเลยก็ว่าได้อะอะไรครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยว่าตอนนี้เราได้มากี่คนแล้วครับในส่วนของนักเตะที่เราได้มาทั้งหมด 6 คนนะเป็นซื้อ 3 และก็ยืมอีก3ครับซึ่ง 2 คนใน 3 ในการยืมเนี่ยก็จะมีในส่วน option ซื้อขาดอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาลครับเริ่มต้นจากทางด้านของโอนิลนะมีเปเรราเบอร์เจสคัมบาร่าเคอร์ติสแล้วก็มิลเลอร์ครับในส่วนของมิลเลอร์เนี่ยเป็นรายเดียวที่ยืมมาแล้วก็ไม่ได้มี option ซื้อขาดส่วนที่เหลือเป็นนักเตะของเราโอกาสค่อนข้างสูงเลยครับเพราะว่า2คนนี้เนี่ยราคาซื้อขาดไม่ได้แพงนะปิดฤดูกาลน่าจะสามารถที่จะ พูดคุยดิวได้ครับใน part นี้ครับถือว่าเราเปิดตัวได้ดีนะครับถือว่าดีเกินคาดเลยแหละเพราะว่าในการอุ่นเครื่องเราไม่ชนะใครแต่ว่าในลีกเรากลับมาโฟกัสแล้วก็ได้นักเตะที่เข้ามาเติมเต็มนะตอนนี้เราแข่งไป2ยังไม่แพ้ใครและยิงไป6ประตูครับทุกคนก็ถือว่าการได้กองหลังอย่างลุคโอนิลเข้ามานี่ก็ช่วยขันเกมรับได้เยอะได้ตัวรุกอย่างเบอร์เจสเข้ามาก็ช่วยสร้างสรรค์ได้เยอะขึ้นเอาเป็นว่าเดี๋ยว part ต่อไปยังไม่ปิดตลาดนักเตะครับเรายังมี budget ที่จะเสริมต่อไปและเดี๋ยวมาดูครับจะมีใครออกใครเข้าเพิ่มเติมหรือเปล่าวันนี้ Lancaster City ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน part หน้าต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน bye bye ครับผม